สวัสดีค่ะวันนี้ผมมาสอนทำเสื้อฟรีใน Roblox กันนะคะ มันไม่เชิงว่าเป็นเสื้อหรอกจะเป็น T-shirt นะครับแบบนี้นะครับ นี่เป็นซีโร่ทูผมนะ ก็ต้องแรกเข้า Google นะครับแล้วพิมพ์ว่า T-shirt Roblox ตามด้านบนผมนะครับ จากนั้นไปที่คำว่าค้นรูปครับแล้วก็เลือกรูปอะไรบางก็ได้หนึ่งอันนะครับ เออ ผมจะเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ กดบันทึกรูปครับ รอแป๊บนึงครับโอเค จากนั้นกดไปที่ค้นหานะครับ ลบคำว่า T-shirt ออกไปให้หมดครับ ให้เหลือแต่ Roblox นะครับ จากนั้นไปที่คำว่าทั้งหมดครับ แล้วก็กดเว็บไซต์ Roblox ตัวนี้นะครับ roblox จุด คอม เนี่ย จากนั้นให้เรากดที่จุดสามจุดขวาบนนะครับ ให้เป็น Desktop นะครับ จากนั้นกดเนี่ยนะครับ อ้าวทำไมไม่กดเมื่อกี้เอามันจะเข้ามาข้างในเลยนะครับ จากนั้นไปคำว่า นี่นะครับข้างบนตรงนี้นะครับ
เอาหมวกกับชุดมันคนละลูก
นี่นะครับ แล้วก็ไปอันที่สี่นะครับ
มันไม่ใช่มันก็สวย
ถ้าพูดผิดตรงไหนขออภัยนะครับ เออไอรูปภาพตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับอันนี้ เฮ้ยไม่ใช่ไปที่ T-shirt ครับขออภัยอีกรอบนึงครับ อันนี้ผมเอาไว้ทำรูป แคนใน Blox Fruits ครับ ขออภัยครับขออภัยครับ รอโหลดครับ กดไปที่คำว่า เลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ คำว่าไฟล์ครับ จากนั้นเอาภาพที่เราบันทึกออกมาครับ เปลี่ยนชื่อก็ได้ครับหรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ผมจะเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับจากนั้นกดนี่ครับกดสีเขียวข้างข้างนี้นะครับ รอครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้กดออกครับ
มันก็ไปถึง
เข้าเกม Roblox นะครับ
รันเดี๋ยวมันรันถึงรอบนี่ไง
ถ้าอยากให้กลมกลืนต้องใส่ชุดสีดำนะครับ เลื่อนไปคำว่า T-shirt ครับ อยู่ไหนวะนี่นะครับ แค่นี้นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับผม เอากดปิดเป็นครับสวยไหม ก็ประมาณนี้นะครับบ๊ายบายกดติดตามกดใจให้ผมด้วยล่ะ กดไลค์สิพูดผิดขอโทษครับ